อยากได้นี้ฮานามิ
ไหนมันคืออะไรอ่ะ
ฮานามิ
ฮานามิ อ่ะหยิบมาดูดิลูก ที่บ้านเราก็มีนะลูกเนี่ย
เอาซื้อหลายอันได้ไหม
อะไรอ่ะ เอานี่เหรอ เอาเหรอ เอาไปลูกโอเคครับอันคืออะไรลูก
เอาหนึ่งอัน
โอเค
คืออะไร
คืออะไรอ่ะหนูจะเอาอะไร เอาจะเอานมหนองโพลูก
นมหนองโพ
เอาเปล่า
ถ้าวันนี้ที่
เอาไหมเอาไหมเอานมหนองโพไหมลูกเอาไหม
เอา
เอาหยิบมาลูกเอาโอเคครับไหนโชว์ดิลูก นมหนองโพครับโอเคครับสกอตชิดเอาเยอะลูกไหน อ๋อเจ้าสกอตชิดเอาหยิบที่หยิบมาหยิบมาลูกเอาหยิบถึงไหม โอเคอันไหนโชว์ดิลูกโชว์สกอตชิดที่ไหน โอเค โอเคครับสกอตชิดครับ